โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร
สวัสดีครับลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ
เรียนทั้งหมดความเคารพ
สวัสดีครับเช้านี้นะครับในวิชาแนะแนวนะครับคุณครูจะได้บูรณาการนะครับหลักสูตรต้านทุจริตเอาเข้ามาใช้กับวิชานี้เพื่อให้นักเรียนสู่เป้าหมายสูงสุดของหลักสูตรต้านทุจริตซึ่งมีอะไรบ้างครับ
มีทักษะกระบวนการคิดครับ มีวินัยครับ
ซื่อสัตย์สุจริตครับ อยู่อย่างพอเพียงค่ะ
มีจิตสาธารณะค่ะ
เก่งมากครับ นักเรียนนะครับได้รู้ถึงเป้าหมายสูงสุดของหลักสูตรต้านทุจริตแล้วนะครับก็คือมีทักษะกระบวนการคิดมีวินัยมีความซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะทำให้พวกเราเป็นเด็กและเยาวชนที่มีความสำคัญต่อประเทศไปในอนาคตโรงเรียนสุจริตพร้อม พร้อม สามสี่
เก่งคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ เก่งคิดมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียงมีจิตสาธารณะ เยี่ยม
เยี่ยมมากครับนักเรียนครับนักเรียนคิดว่าการทุจริตในประเทศไทยมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคิดนะครับให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอก มีอะไรบ้างครับ อ่ะน้องแม็ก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 มีอะไรบ้างครับ
การติดสินบนครับ
การติดสินบนมีอะไรครับ อ่ะน้องบิ๊ก
การรับเงินใต้โต๊ะครับ
การรับเงินใต้โต๊ะสุดยอดมากมีเพิ่มเติมไหมครับ อ่ามีมีมีณัฐพลว่าไงลูก
การคอร์รัปชันครับ
การคอร์รัปชันและใครจะแสดงความคิดเห็นอีกครับอ่าออมแอมนะครับ มีอะไรที่เราเห็นครับ
การกรรโชกทรัพย์ค่ะ
การกรรโชกทรัพย์มีเพิ่มเติมไหม อ่ามีนะครับอะไรครับ
การหลอกลวงครับ
การหลอกลวงและมีเพิ่มเติมอีกไหมครับ อ่ะ มีนะครับมีอะไรครับ
การสมรู้ร่วมคิดค่ะ
การสมรู้ร่วมคิดนะครับนี่คือการทุจริตที่พวกเราเห็นในประเทศไทยมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะมีนะครับมี อะไรครับ
การฟอกเงินค่ะ
การฟอกเงินนะครับโอ้โหนี่สุดยอดมากเลยพวกเราแสดงว่าพวกเราเนี่ยมีความเอาใจใส่ ประเทศชาติของเรานะครับการทุจริตที่พวกเรายกตัวอย่างมามีใครเพิ่มเติมอีกไหมอ่าว่า
การโกงการเลือกตั้งค่ะ
การโกงการเลือกตั้งนี่สำคัญมากเลยเป็นเรื่องที่ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีชื่อเสียงมากในด้านลบนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่นักเรียนเห็นในเรื่องการทุจริตที่พวกเราพบเห็นในประเทศไทยมีใครเพิ่มเติมอีกไหมโอเคนะครับคราวนี้ เราจะมาต่อกันนะครับเราเห็นการทุจริตในประเทศไทยแล้ว นักเรียนคิดว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรกับประเทศไทย อ่าผลมันจะเป็นยังไงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลาคิดอ่ะมา ผลที่เกิดขึ้นครับ
เกิดความไม่ยุติธรรมค่ะ
เกิดความไม่ยุติธรรมนะครับมีอีกไหมครับ โอ้มีนะครับมีมีแป๊บหนึ่ง อะไรครับ
ประชาชนไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ประชาชนไม่ไว้วางใจรัฐบาลผลกระทบที่เกิดจากการทุจริตมีเพิ่มเติมไหมครับ โอเค อะไรครับ
เกิดความสูญเปล่าในทรัพยากรของประเทศครับ
เกิดความสูญเปล่าในทรัพยากรของประเทศนี่ก็คืออีกผลหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับอ่าน้องนุ่นว่า
ด้านการเมืองและด้านเฮ้ย
ด้านการเมืองด้านการปกครองใช่ไหมลูกอ่าในเรื่องส่วนนี้นะครับมันก็มีผลกระทบในเรื่องของการเมืองถ้ามีการทุจริตการโกง ในเรื่องของ การเมืองการปกครองเนี่ยมีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับอ่ามีนะครับมีมีเดี๋ยวนะครับเนี่ยในด้านการเมืองนะครับการโกงการเลือกตั้งทุจริตเยอะแยะมากมายนะครับมีอะไรเพิ่มครับ
ด้านเศรษฐกิจครับ
โอเคเลยในเรื่องของเศรษฐกิจถ้าประเทศไทยของเรานะครับมีการทุจริตมีการโกง ด้านเศรษฐกิจเสียหายย่อยยับเลยทีเดียวมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมลูก อ่ามีนะครับ
ประเทศชาติเกิดความเสียหายครับ
นี่แหละ นะครับพอเสียหายต่อเศรษฐกิจมันก็ส่งผลไปยังประเทศชาตินะครับซึ่งความเสียหายเหล่านี้ถ้าประเทศไทยของเรามีคนโกงมีการทุจริตคอร์รัปชัน มันก็ส่งผลต่อประเทศชาติโดยตรงมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมลูก โอ้เดี๋ยวนะครับมีเพิ่มเติมมาอีกนะครับในส่วนของผลที่เกิดขึ้นกับการทุจริตคือ
เกิดการเอารัดเอาเปรียบค่ะ
เกิดการเอารัดเอาเปรียบนะครับนี่เห็นชัดเลย นะครับคนที่จ้องจะโกงจ้องจะทุจริต มันก็จ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบผู้คนที่อยู่ร่วมกันในสังคมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมลูก โอเค นี่คือผลที่เกิดขึ้นจากการโกงนะครับครับจากการที่พวกเราได้แสดงความคิดเห็น มายังที่คุณครูและก็พวกเราทุกคนร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับผลที่เกิดขึ้น ในเรื่องของการทุจริตการโกงในประเทศชาติของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่เป็นที่ฮือฮามาก นักเรียนคิดว่าข่าวนี้คือข่าวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับจากปัญหาการโกงนะครับที่พวกเราได้แสดงความคิดเห็นและเราได้ดูสื่อไปเมื่อสักครู่นะครับมันมีวิธีการแก้การโกงการทุจริต ด้วยวิธีคิดฐานสองเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราได้ศึกษา วิธีคิดฐานสองจาก วี ที อาร์ ครับ ครับจากการที่เราได้ชม วี ที อาร์ นะครับในเรื่องการคิดฐานสองแล้วนะครับคุณครูมีงานที่จะให้นักเรียนระดมความคิดเป็นงานกลุ่มนะครับโดยวันนี้สื่อที่คุณครูจะให้พวกเราก็คือกระดาษพรูฟนะครับแล้วก็ ปากกาเคมีในการที่เราจะระดมความคิดในเรื่อง สิ่งต่อไปนี้ครับ ตัวอย่าง ก็คือ การคิดฐานสองที่แก้ปัญหาการทุจริตก็คือ ครูขอยกตัวอย่าง หนึ่งไม่นำของหลวงไปใช้ส่วนตัว โดนตำรวจแจกใบสั่งปั๊บ ไม่อยากไปเสียค่าปรับ เอาไปติดสินบนไว้เลย นะครับไม่ต้องเสียเวลาไปสถานีตำรวจ ไม่รับของขวัญจากผู้มาติดต่องานราชการ นะครับและ ไม่ใช้เวลาราชการในเรื่องส่วนตัวนี่คือตัวอย่างนะครับที่พวกเราจะนำไป ในการระดมความคิดสร้างสถานการณ์ขึ้นมา ในการที่จะไปแก้ปัญหาในเรื่องของการทุจริตโดยวิธีการใช้วิธีคิดแบบฐาน สองโอเคครับ ครับ ใบงานที่คุณครูจะให้พวกเรา ดำเนินการเป็นกลุ่มระดมความคิดกันนั่นก็คือสร้างสถานการณ์ การทุจริตขึ้นมา แล้วใช้วิธีคิดฐานสอง ในการแก้ปัญหาทุจริตนั้นนะครับ สร้างสถานการณ์ขึ้นมาครูบอกแล้วนะครับยกตัวอย่างคุณครูที่โรงเรียนเอากระดาษ เอ สี่ ไปใช้ส่วนตัว อ่า เราใช้วิธีการคิดฐานสองก็คือได้กับ
ไม่ได้
ไม่ได้ คราวนี้คุณครูจะให้พวกเรายกตัวอย่างสถานการณ์ ขึ้นมาในชุมชนในโรงเรียนของเรา นะครับในชุมชนในโรงเรียนของเราว่า สิ่งที่มันเกิดการทุจริต ในโรงเรียนในชุมชนของเราเนี่ยแล้วเราจะเอาวิธีการคิดแบบฐานสองไปใช้อย่างไรนะครับอ่ะลงมือพูดคุยครับพูดคุยกันเลยนะครับพูดคุยกัน คุยกันเลยครับสถานการณ์ โอเคนะครับในการระดมความคิดนะครับการสร้างสถานการณ์ การทุจริตและก็ใช้วิธีการคิดแบบฐานสองเพื่อแก้ปัญหาการทุจริตก็เสร็จทุกกลุ่มนะครับต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอนะครับซึ่งวันนี้เราจะ เรียงลำดับการนำเสนอโดยกลุ่มที่หนึ่งนะครับจะออกมานำเสนอเรามาดูว่าสถานการณ์ที่เขาสร้างขึ้น เป็นยังไงแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาการทุจริตหรือการโกงด้วยวิธีการคิดแบบฐานสองเป็นยังไงครับ อ่ะขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งครับ นะครับก็กลุ่มที่หนึ่งนะครับได้ไปสร้างสถานการณ์นะครับ ในเรื่องของการทุจริตที่พบในโรงเรียนแล้วเขาจะใช้วิธีคิดฐานสองในแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวเรามาฟังเพื่อน กลุ่มที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชุติการสูงอิน กลุ่มที่หนึ่ง
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งครับ นะครับก็กลุ่มที่หนึ่งนะครับได้ไปสร้างสถานการณ์นะครับ ในเรื่องของการทุจริตที่พบในโรงเรียนแล้วเขาจะใช้วิธีคิดฐานสองในแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวเรามาฟังเพื่อน กลุ่มที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชุติการสูงอิน กลุ่มที่หนึ่ง สถานะคือ สถานการณ์คือ ยืมอุปกรณ์การเกษตรของโรงเรียนไปใช้ที่บ้านค่ะ วิธีแก้โดยการใช้วิธีคิดฐานสอง หนึ่ง ลงทะเบียนวัสดุอุปกรณ์การเกษตร สอง กฎระเบียบในการใช้อุปกรณ์ สาม จัดผู้ดูแลอุปกรณ์ และ สี่ สร้างจิตสำนึกในการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ
อ่ะตบมือตบมือนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือการยืมวัสดุอุปกรณ์การเกษตรของเรียนไปใช้ที่บ้าน ก็มีวิธีแก้คือนะครับก็ลงทะเบียนวัสดุอุปกรณ์การเกษตรนะครับลงทะเบียนอ่าแล้วก็ตั้งกฎระเบียบในการใช้อุปกรณ์นะครับและจัดหาผู้ดูแลอุปกรณ์นะครับสุดท้ายคือสำคัญที่สุดก็คือการสร้างจิตสำนึกในการเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวตบมือสุดยอดมากนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต้านทุจริตที่บูรณาการกับวิชาการแนะแนวนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมแผนการจัดเรียนรู้ระบบคิดฐานสองนะครับเราก็ได้จัดการเรียนการสอนมาครบห้าสิบนาทีนะครับซึ่งเมื่อสักครู่คุณครูใช้เทคนิคการสอนแบบความร่วมมือเทคนิคร่วมกันคิดนะครับก็เราได้เห็นตัวอย่างของการนำเสนอของกลุ่มที่หนึ่งนะครับในการแก้สถานการณ์การทุจริตการยืมอุปกรณ์การเกษตรไปใช้ส่วนตัวและวิธีการแก้เราจะทำยังไงเราก็ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับสำหรับชั่วโมงหน้านะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในระบบการคิดฐานสิบนะครับแล้วก็ทบทวนการคิดฐานสองไปอีกนะครับแล้วพบกันในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ
ความเคารพ
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดีช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิตที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป